สวัสดีครับพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับผมนะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพามาอัปเดตคลังรถกันหน่อยละกันนะครับว่ามีรถรุ่นไหนกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกสเปค แล้วก็ราคาแล้วก็ rate ผ่อนคร่าวๆนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพาดูในแสบอ่าแถบของโซนโกดังเก็บรถตรงนี้ละกันเนาะนะครับผมใครสนใจรถรุ่นไหนนะครับ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามผมได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับ หรือว่าถ้าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้ ที่บริษัทธออโต้นะครับ เปิดทุกวันเลยตั้งแต่ เก้า โมงเช้านะครับ มาดูคันแรกกันก่อนเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น Honda ซี อาร์ วี นะครับ ตัว Gen ห้า ก่อนโฉมหน้าใหม่นะฮะ สองจุดสี่ ตัว E อี แอล นะครับ สองจุดสี่ อี แอล Auto โฟร์ Wheel Drive ขับ สี่ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะพี่นะนะครับคันนี้ราคาอยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีดำครับพี่รถสวยเดิม น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดครับ เครื่องยนต์เดิมๆ โครงสร้างหลักๆครับ ซ้ายขวาเดิมโช้คเดิมฝากระโปรงไม่มีแกะครับน็อตเดิมหมด ใครหาอยู่ทักมาได้นะ เจ็ดที่นั่งคันสุดท้ายแล้วนะครับผมนะสำหรับคันที่สองนะครับเป็น Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว High นะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ตัวท็อปไมล์ เก้าหมื่น โลนะพี่ๆนะนะครับเครื่องยนต์ไฮบริดสุดยอดเทคโนโลยีปัจจุบันประหยัดน้ำมันมากนะครับ ยี่สิบ โลลิตรนี่คือแบบ standard เลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆภายในห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลย สีขาวมุกหลังคาดำ Black Top นะครับ ขายอยู่ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสามพัน บาทนะครับ ซี เอช อาร์ วันนี้มีให้เลือก สี่ คันเลยนะสำหรับ Toyota ซี เอช อาร์ นะครับผม ส่วนคันถัดมาเนี่ยจะเป็น Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว High ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ไมล์ แปดหมื่นสองพัน นะครับ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สีเทาฟ้านะเป็นสีพิเศษเปิดตัวมอเตอร์โชว์ โครงสร้างเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับ ซ้ายขวาเดิมน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะครับ ภายในห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้ เป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริด warranty ศูนย์ สิบ ปีนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ใช้งานกันยาวๆพี่นะฮะ warranty เนี่ยหมดปี สามสิบ เลยนะครับ สภาพสวยๆ หน้าหลังเดิมหมดครับ รถประวัติศูนย์มือเดียวตรวจเช็คตรวจสอบได้นะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพี่ใครหาอยู่ทักมานะครับ มีหลายรุ่นนะ All New ผมอ่ะมีทั้งเครื่องยนต์น้ำมัน แล้วก็เครื่องยนต์ไฮบริดมีทุกรุ่นย่อยเลยนะครับสำหรับคันถัดมาเนี่ยเป็น Toyota Yaris Ativ นะครับ เป็นซีดาน สี่ ประตูนะครับ หนึ่งจุดสอง Sport Premium ตัวท็อป ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะ ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคา สี่แส สองหมื่นเก้าพัน พี่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทนะครับสวยๆเนียนๆเป็นรถบ้านนะครับใหม่น้อยๆโครงสร้างหน้าหลังเดิมทั้งคันดูนะน็อตเนิร์ดไม่มีแกะจริงนะ นะครับคัดมาให้ทุกคันนะพี่รถ นะฮะบอดี้สวยๆเครื่องยนต์เดิมๆภายในห้องเครื่องแห้งๆตัวท็อปด้วยนะครับ อ่ามาดูกันต่อครับสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี นะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับปี สองพันยี่สิบ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสีเทาดำนะ ราคาถูกๆเลยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง โครงสร้างบอดี้เดิมหมดนะครับ คัดมาให้ทุกคันนะพี่นะรถทุกคันนะครับได้มาตรฐานแน่นอนผ่านมาตรฐานแน่นอนนะพี่พาช่างพี่พาบริษัทตรวจเช็คตรวจสอบรถมาดูรถกันได้เลยนะบริษัทเราไม่มีข้อห้ามนะครับว่าห้ามพาช่างมาดูนะครับเข้ามาได้เลยเพื่อความสบายใจของพี่ๆด้วยนะครับใครหาอยู่ทักมานะ Civic เอฟ ซี ตอนนี้มีสี่คันเลย หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด อี แอล นะอย่างคันนี้เป็นตัว อี แอล ปี สองพันสิบแปด นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ อี แอล นะ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับสีบอลนะผมมีสองคันตัวนี้จะเป็น สิบแปดจุดสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่น ขยับราคานิดนึงที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถเดิมๆนะครับรถเดิมๆดูโครงสร้างซ้ายขวาฝากระโปรงคือไม่มีแกะแค่ฝากระโปรงไม่มีแกะนี่ก็คือไม่ต้องดูอะไรแล้วอ่ะหน้าไม่โดนแน่นอน นะฮะ ซ้ายขวาเดิมหมดห้องเครื่องเนียนๆแบบนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับผมสี่สูบเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย จากโรงงานนะ สวยๆเนียนๆ Camry Hybrid นะครับก่อนโฉมหน้าใหม่ก็มีนะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นตัว สองจุดห้า Hybrid Navigator นะครับตัวนี้ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ หน้าสวยๆแบบนี้โฉมนี้เขาเรียกหน้าเกล็ดปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนะเหมือนมีลูกค้าเคยพูดอยู่ นะครับ Toyota Vios เอ้ยขออภัย Toyota Yaris นะพี่นะ หนึ่งจุดสอง ตัว E คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ราคาเบาๆเลย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พี่ รถสวยๆเดิมๆแบบนี้สีดำนะครับใครหาอีโก้คาร์อยู่ราคาเบาๆได้ปีใหม่ๆใหม่น้อยๆก็ทักมานะครับต่อมาเนี่ยเป็นรถหายากนะนะครับ Toyota Corolla Cross นะครับผมนะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ตัวนี้เป็นตัวรองท็อป รถสวยมากนะ บอดี้กว้างมากเลยนะครับเป็นรถ เอส ยู วี ห้าที่นั่งภายในเบาะหนังสีแดง ออปชั่นครบจัดเต็มเป็นรถรุ่นใหม่นะครับต้องบอกว่าเป็นรถรุ่นใหม่นะตัวนี้รู้สึกว่าเขาเปิดตัวมาตอนปี สองพันสิบเก้า เนาะสำหรับ Toyota Corolla Cross ป้ายแดงก็ล้านสองล้านสามนะครับวันนี้ผมขายอยู่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสีขาวมุก รถมือเดียวประวัติศูนย์จากป้ายแดงนะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับฟรีดาว หาอยู่ทักมาได้นะครับแม็กเดิมยางใหม่นะ Honda Jazz จี เค ครับ เอาใจวัยรุ่นกันหน่อย หนึ่งจุดห้า ตัว V ปี สองพันสิบเก้า ครับ หน้าหล่อๆ แบบนี้สีดำดุๆ สวยๆ ของผมมีจะเป็น standard โรงงานนี่ครับ ไม่ได้แต่งไม่ได้เติมอะไร เครื่องยนต์ i-VTEC สี่ สูบ เครื่องเบอร์ พันห้า เอ บี เอส นะครับ ระบบเบรกนะครับผม สภาพสวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลย ภายในเบาะหนังแล้วนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน นะ Honda Jazz นะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว G นะโฉมหน้าใหม่ Gen สี่ ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับผม รถบ้านนะครับ ได้ล้อแม็กสวยๆ แต่งซิ่งมาให้เนี่ยแม็กสภาพสวยกริบเลยนะ ไม่มีรอยเบียด ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ แม็กแบบสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะ บอดี้ก็เดิมๆนะครับ โครงสร้างหลักๆ ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับผมนะ คันนี้นะฮะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดห้า ตัว G ตัวท็อปนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะครับ Vios Gen สี่ ผมมีให้เลือก สาม คันนะ คันนี้สีขาว Super White นะ ปี สองพันสิบเก้า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับผมนะ เครื่องยนต์ i-VTEC นะครับ เป็น เอ้ย ขออภัย เครื่องยนต์เป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับ เครื่องยนต์เป็น Duo วี วี ที ไอ คันนี้ไมล์แสนนิดๆนะครับผมนะ ส่วนคันนี้เนี่ย ไมล์น้อยสุดนะสำหรับ Vios Gen สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน นะครับผมนะ รถสวยกริบเลยนะ คันนี้เดิมทั้งคันเลยนะครับน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีรอยทำสีเลยสีเดิมทั้งคันนะครับผมนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่สำหรับคันนี้นะฮะสภาพสวยปีใหม่ด้วยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีสุดท้ายเลยมั้งเนี่ยนะเหมือนเหมือนจะเลิกผลิตไปตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะสำหรับ Toyota Vios นะตัว Gen สี่ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด มิดเอ้ย หนึ่งจุดห้า มิดนะครับขออภัย หนึ่งจุดห้า มิดนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ไม่สี่หมื่นกว่าโลนะครับพี่ๆท่านไหนหาอยู่ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับอ่ะ Altis นะครับก่อนโฉม Minor Change นะครับก่อนโฉม All New คันสุดท้ายแล้วนะครับ หนึ่งจุดหก จี น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับพี่นะไม่ต้องห่วง โครงสร้างเดิมน็อตหน้าหลังไม่มีแกะไม่มีถอดเลย ปรับราคาลงมาเยอะมากนะครับ วันนี้ขายอยู่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สีขาวนะครับสีขาวภายในเบาะหนังสีเบจแอร์แบ็กเจ็ดใบนะ เกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด สปีดแล้วนะครับ Honda Accord พี่ Gen เก้า สีขาวมุก สองจุดสี่ อี แอล Navigator ตัวท็อป ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ราคาดีมากเลยนะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะครับผม นี่บอดี้หลักๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ warranty ทุกคันนะพี่นะในเรื่องของบอดี้นะครับผมนะ ใครหาอยู่ทักมาได้นะครับ Accord Gen เก้า คันสุดท้ายเหมือนกันนะฮะคันต่อมานะครับเป็นตัวท็อปนะ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Turbo ซีดานนะครับ สี่ ประตู Honda Civic เอฟ สี่ คันนี้รถบ้านนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนะครับโครงสร้างหลักๆเดิมๆเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับผมนะนี่เครื่องแน่นๆแบบนี้เลยนะ ท่อเทอร์โบสวยๆแบบนี้เลย แรงมากนะบอกเลยว่าแรงมากนะครับผมนะ ต่อมา All New เอา All New Toyota Altis นะครับผมนะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก นะ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันยี่สิบ ไมล์เก้าหมื่นนะครับ สี่แสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ แปดพัน นะ ฟรีดาวน์คันนี้ ผ่อนอยู่ แปดพัน ฟรีดาวน์รถเดิมๆจากโรงงาน สีบรอนซ์เงินนะครับ มือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์เช็คได้ คันต่อมาเนี่ยเป็น หนึ่งจุดแปด ไฮบริดตัว Entry นะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดตัวเริ่มต้นนะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกัน สีบรอนซ์เงินครับ รถหน่วยงานปลดระวางครับ โครงสร้างหลักๆบอดี้เดิมหมดน็อตเน็ตไม่มีถอดครับ ฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์มอกต่างๆ คือแบบ ไม่มีรอยแกะเลยนะ สตรงสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบซ้ายขวาเดิมหมดเลย โครงสร้างหลักๆน็อตกระโปรงไม่มีถอดนะครับ แบตเตอรี่ warranty ศูนย์สิบปี ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน หมื่นหนึ่งประมาณนี้นะครับ คันเมื่อกี้ คันนี้นี่ตัวท็อปรุ่นพิเศษนะครับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport เบนซินนะครับ น้ำมันล้วนปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้อยู่ใน warranty ศูนย์ สาม ปีนะครับ เครื่อง พันแปดร้อย นะฮะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ซื้อสดไม่มีแวตนะ เป็นรถบ้านแท้ๆ มือเดียวป้ายแดงเลย นะครับ บอดี้สวยกิ๊บนะครับผม ไม่มีรอยเบียด ไม่มีรอยเฉี่ยว ไม่มีรอยชนนะ คันนี้เดิมทั้งคันนะครับ คันนี้บอกไว้ก่อนเลย คันนี้เดิมทั้งคันนะครับ สภาพสวยห้องเครื่องเนียนกิ๊บเลย นะ ไม่มีคราบขี้ไคลขี้โคลนเลยนะ คันนี้นะครับ เดิมๆจากโรงงาน หนึ่งจุดแปด ไฮบริดตัวมิดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถมือเดียวสีขาวมุกนะ ใครหา All New Toyota Altis นะครับ สีขาวมุกทักมาได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปเครื่องยนต์ไฮบริด ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน พี่ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทฟรีดาวน์นะครับ หาอยู่ทักมา รถสวยๆเลยนะครับ คันถัดมาเป็น Honda ซี อาร์ วี นะครับ สองจุดสี่ อี เอส Auto โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันสิบเก้า นะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ตัวนี้เป็น ห้า ที่นั่ง นะ ตัว Gen ห้า ห้า ที่นั่งนะครับ รถ เอส ยู วี รถครอบครัวนะครับผม บอดี้สวยๆนะ โครงสร้างเดิมๆหมดนะครับ ใครหาอยู่ทักมา เจ็ดเก้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับผม ล้อแม็กสวยๆ ภายในกว้างๆ ออปชั่นครบๆนะ Mitsubishi Xpander ครับ หนึ่งจุดห้า Cross นะครับ รถ เจ็ด ที่นั่งมินิแวนนะครับผมนะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ฟรีดาวน์ครับ นะครับ หาอยู่ทักมาสีขาวมุกหน้าใหม่นะครับ หน้าหล่อเลย ส่วนคันนี้นะครับ คันสุดท้ายนะ จะเป็น Toyota Avanza นะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่โฉมใหม่นะครับ เป็นรถมินิแวน เจ็ด ที่นั่งขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ หกหมื่นสี่พัน นะครับผม ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ บอดี้เดิมทั้งคัน น็อตเน็ตไม่มีถอด ฝากระโปรงเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะ ด้านในกว้างๆนะครับผมนะ พี่ๆท่านไหนอยากได้รายละเอียดคันไหนนะครับ เพิ่มเติมนะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามผมหรือโทรมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับ ผมไอทออโต้หรือว่าถ้าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับ ที่บริษัทเลยนะครับ ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์ มีนบุรีกรุงเทพพี่เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้านะครับ จนถึง สองทุ่ม สามทุ่มก็เข้ามาได้นะพี่นะนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ